สบายดีสบายดีพี Entonces, ่น้องวันนี้พมกับสามสาวเด้อสาวสวยตั้งร่างสองสูตรสามสูตรมัสวยมาลังจากที่ว่ามาแต่เมื่อว่าแต่ตลาดน้อพี่น้องซื้อเค้กมาเหมือนอยนี้ซื้อมาเป็นแม่ขั้วเห็นเด็กๆเด็กเนี้นะยุงกินะมายุ่งกินแกมมาถอดลูกซอกลูกซีเห็นเด็กเดแล้วพี่น้องเขาขั้วเพราะว่าแม่ขั้วว่ามีนออันไกายเพิ่งจะหายมาอัน ล่างลูกศนซอยลูกศีนันทอดลูกศน,นมาให้เด็กน้อยนะเพราะว่าสิจัดงามกเกินใน,ในเด็กน้อยนะพี่น้องมีแต่เด็กน้อยประมาณนั้นเท้าขันี่แหละพี่น้องหมูจะทาะหรือบอ่ออะไก็เลยเขาวขั้วเป็นแม่ขั้วอีกมือขั่วเนี่ยง,งา่งายๆนะพี่น้องขั้วลูกศนทอดมาพี่นนะ้องกับสากคอมเด้อนี่ซ้ายป่วนบมฮูเอาสิหลอดไป็นหัวใจเด้อเหมือนไงแม่ขั้วกะไปน้ำเบิ่งไปน้ำกันเนาะพี่น้องนี่เนาะพี่น้อง สซองโลประมาณซองโลมีปูอาร์ดพร้อมใส่แม่แล้วกัอันนี้ปีกเป็ดนำได้ไหมใส่กอกลูกซีแล้วกัปีกเป็ดพร้อมนะพี่น้องปีกเป็ดยังเสนะมีทางพวนอยู่ที่วานซื้อมากับซาก็อมือนสาวละนางงามก็จังน้อยเอานางงามอมาอันกันเบิรงนกากแล้วข้าวมากระสิได้วไม่เป็นมือกองไร้กลัวว่าเป็นแม่ครัวเด้อ เว้ย <laughs> บนทาทาบนไหนโอ้เสียงหัวน่ะผู้บ่าวแลนไม่แหละเห็นเสียงหัวน่ะแลนชาร์ลีแลนนี้เนาะแลนชารลีแลนนี้พี่น้ององ้อาวซอยซอยหลักกรลังทอดเนาะพี่น้องเฮ้ยน้ำจิ้มมันมีบ่อย่าว่าได้สื่อดุซีนมากว่ามีน้ำจิม้มเสียงรถเนานะพี่น้องเพราะว่าเพื่อนแข้มทางจะหน่อยอบาคุ้งย่างอยูอย่บ่เกิดกาย จะนอนสิพาไปเบิ่งอันสว้อนล้างบ้านเนาะพี่น้องเป็นปลูกหมักใหม่ม,ม,มักคุงดกๆนันนะสละม,ม์มาเมื่อก่อนนะโมโหว่าตอนนี้ฉิ่งอย่างไร้ซ้ำเก่าหรือบอ่ <c oughs> ปิดตำนี่เลยเนีอนน่อพี่น้องเอาไปเช่าไปล้างมาหูอซอยได้น้อยหนึ่งเราจะหัากับไปล้างเพื่อนอะ่ะอ,อ่าไปล้างน้ำล้างสิวนี่น้องพี่น้องซ้ำน,นี่เพราะว่าคนบ้านเราเนาะมีแต่เด็กๆแล้วก็ปีใกล้ซ้อมคง นี่พี่น้องอันนี้ปีกเป็ดเด้อพี่น้องสแลรลืมว่าสแลรลืมว่าว่าปีกไก่ปีกเป็ดเด้อพี่น้องว่าพิดว่าถือก็ข้อโทษข้อไพ่เสื้ออันยูตลาเส้าอันนี้กับซะคอมสองธงเนาะพี่น้องมันเป็นอาหารเซยเย็นมากนี่อา้าวเบิ่งค,คักแล้วเด้ออันอีสันสิบรั่งเป็นแม่ขัวอีสันสิได้เป็นมือกล่องนี่เนาะพี่น้อง ซีดแล้วนึงใส่กอปูอดัดปูอดัดทอดมีปีกเป็ดแล้วก็เพิ่นสังสังย่ำน้ำน้ำเพิ่นสีสังทอดเอาแล้วมันจังเลยวัย <laughs> เป็นแม่ขั้วมันอีสิรอยู่บนนอพี่น้องมาเบิ่งน้ำกันอย่าอีหล่าอีเลื่อนไล่อยู่ <laughs> สุวนไล่สุวนไลนะ่น่ะ บดิซูเฮดป็นอะไนของพี่น้องเห็นแล้งอวเห็นแล้งป้วนอ้วตายอีกป้าตายป้าตายบอวกระกเสียบอในี้ส่วน่ะป้ากะตายเป็ดด้วตายอี่บอเป็ดเป็ดคือน่าตายแน่อยากปีกเนี่ย พี่น้องพี่น้องอ้าวสร้อยไม่กระต่ายไม่นะสรอยสรอยเบิ้งคลาแล้วดรอสแล่มาเป็นมือกลองเดิม หออมเเลลยยะก็สิินนน้าัทางนี้ก็ดังไพ่ไว้เนาะพี่น้องนี่น้องป่ากับพี่ได้ออกไปป่าพี่น้องมีน้องป่าพามาพามาเบิ่งสวนล่างบ้าเนาะพี่น้องนี่คือกกแค่เนาะพี่น้องเห็นบ่ามันสะท้อนแสงกกดอกแค่ดอกแค่ขาวเนาะพี่น้องอุดมสมบูรณ์ในสวนผนมังดูมะคุงดกดกพี่น้องมาคุงบ้านต่ำก๊อบก๊อบก็แค่น้อยเนาะดกอกนะพี่น้อง นี่มึงดูค่ะโอ้สวนลังบะเพื่อจิ้งของพื่อจิ้งไก่พัก,พกบาาัวละผ้ามีเบิร์ดเนาะพี่เนาะป่ามันเลาะแบบนี้ค่ะลาะไปเลาะไปมีเบิร์ดพี่น้องก๋มังน,นาวก็มีได้สวนเพิ่นสวนร้ายน่ะมาคุ้งนะดก,กุพี่น้องนือข,ข้างมาขางมาบัวเพิ่น นี่รูปพี่น้องบังคุงโดกโดกได้สวนพือน่ะบังคุงโดกโดกนะพี่น้องได้กุมเม่นบังคุงเด้อโดกโดกหนักก็ได้กับพี่น้องมึงดูต้นนะมีถูกต้นโดกถูกต้นอีกพี่น้องนี่ให้เบิ้งดกถูกต้นเลยอู้ เคา,างพี่กับพี่อีกเด้อพี่น้องนี่ด๊อกๆนะดูค่ะดกเลยพี่น้องเลยน้ำหมอกน้ำไม้มีเบิร์ดนะพี่น้องอม,มาเบิร์ดคางพี่เพวันเสะแหละกะฮักกะเคยเขามาซ่องเชอร์นี่ละพี่น้องสลับเด็กเขามาทั้งล้างบานหุงเพิ่นว่ามีน้องป่าลงมาอันนี้มีเพียงอ่าง อ่างเลี้ยงปาลาด้ยอ่างเลี้ยงปลาก็การพี่น้องมัเป็นลดุขวะมีมีหอยพร้อมหอยจุกในพี่นอ้องพี่น้องมีปลาและสงสัยนะนี่นอ้องนะอพี่น,น,น้องมีหอยมามาเบิ่งยับลงไม่อีกพี่นอ้องก็นำมองน้ำมไม้มีเบิร์ด บอกุังคุดได้เลพี่น้องทางนี้ก็มีอีกได้แป๊บนึงได้พี่น้องภาพซานในน้องไปเอาไม้กันสันมามึงดูดกขาขนาพี่น้องสวรรค์สวนบังคุดผ้ามังคุงล่ะสุกแล้วก็มีได้พี่น้อง,อองเลสหายเบิงน,นี่สุกเลยได้พี่น้องไงมันเหลืองเลยพอดกินกลิซำนี้สแล้วว่ะ นี่จนนาวค่าโก๊กกับมี่พี่น้องธรรมศาสตร์เล้วพี่น้องปูธรรมศาสตร์รรรบริสาออกบริสายยามึงดูค่ะพี่น้องนี่ส่วนขางี้กับเมงนขึ้นกันเนาะพี่น้องของเพิินอ่ะนี่เป็นน้องฮะกําลังเฮ็ดไม้แบบเพิินอ้อมขางี้ก่อนเลยตัวน,นี้กับตอก็เพื่อนเพิินขึ้นกันเนาะพี่น้องมีน้องกลวงได้เดินสมาน ฟ้าหมูคุงแล้วพี่น้องหมูฮุงดกดกมีถูกตน้นดกถูกตนน้นเนาะดูฮะซามสก,กินพี่น้องซุกขาโกกกะมีอยู่นี่อีกกมีโกกทางหนาที่สแลผ้าเบิ้งมาเน,นี่ย,ย,ยนวยใหญ่เนาะพี่น้องนี่ธรรมศาสเนาะพี่น้องบดิไซย์ออกบดิไซยา ซาค้อมิกแล้วพี่น้องโอ้มีปอกได้แกะเมื่อยด้จอกหนึ่งพันเฮตุนะพี่น้องแกะเมื่อยพันมาเอาคิ้เมาเด้อวันนี้นะคิ้เมาเป็นแม่คู่อะฮาบโกินฮาวโบกินให้ขี้เมาเป็นแม่คู่อะบอดาเด้อนะพี่น้องเปิดหาไอเน้าไอ้น้าในบ้านเพราะว่าบ้านนี้กันเป็นบ้านน้อเนะพี่น้องบุญใหญ่ทถาบันสลาย มชกัน้บระวลังบานนีกชยล้างบ้านเรือหมนให้พี่น้องหนะนึงก้อยสุก้อนอาเรื่องอะไรตัวใหญ่ใกันดอ่ะเขมาช่ยอ่างน้ำนี่น้องพี่น้อง้ดุดมสมบูรณ์นี่ือนเพิ่นนมาคุงกันด้วยแมผามาคุงและซื่นเขื่อนเพื่อนนี่บักบุกเคือบับักอือทั้งรังอ่ะไปรีวิวพี่น้องพ่อ ถาไปละครนั้นนะตัวเ<ช>จออ้าบริคามไปผ่าเห็นแล้วห้อยจูบนะมีปลาเ้าว่า,ามีปลาน้านยเา่เถอะอันอ่างเรียหกหรือขัวกวนะนะั่นน่ะวเลียกแล้วก็มาโลไทยลูกขัวก็ห้อยบอก,ก,กอเฮ็ดเพสันี่นะพี่น้องพี่น้องมีหมาเฮ็ดเพนี่นะ เห็ดเครื่องลอยิไปเฮ็ดแก๋เสียข้อบูชา,าครับซุกกุ้งเฮ็ดเครื่องลอยเสียข้อบูชาเนาะพี่น้องตามไปพนันีบ้านเฮาน,นี่นี่หมากครบหอกมันนอ่แหละครบหอกสามสิบห้หาปีเพ<า>ิ่นปีชส้นคนคล้ายเครื่องนะพี่น้องเล็กน้อยนี่มีผัวหานคล้องแหฮ หนาโ,โอหลออ๋ออย่างมีเบิร์ดนะพี่น้องสโลหลอกสโลวน้องตัองปัน,ปน,ปนแก็โตหาไกขี้เมาเป็นแม่ขวดนี่บดาด้วพี่น้องเมื่อกอ่นอนหนจะหนแกขี้เมาในละคร <c oughs> คนให้ใจเจ้ากินเหล้าแข่งก็พาเมิงดูบ่เอ้า <c oughs> แก่แต,ต,ต้นใจางเนะนี่ยแก่ลึกเออ มาเอื้อจากสวนคนเองนะพี่น้องอุดมสมบูรณ์เด้อเพื่อนเพ่อนมีขบลูดินงามเด้อแบเพื่อนเพื่อนอ่ซ้ำอันผ้ามะคุงแหละมะคุงดอกดอกเพื่อนคอยกันดอกคือกันได้พี่น้นดองจะคล้องงานมาเกิสด,ดสบายดีดูสบายดียสบายดีเอองามๆแบบนี้เลยสเสื้อไอติมวันนี้จะค้องงานมาเติดอันน้อนน้ พี่น่อยว่ามีแมวตันหน่อยด้ยเอซี่วะหกปีอาย่จักปีอันโย่จักปีหกปีฮูกปีอันแมนบอกฮูกปีเออแบบแบบแมันจังถือว่าหกปีนั่นยังไงหนึ่งสองสามสี่ห้า เออแม่เลยแม่เละฮู้เนเนี่ปีปีเค่ะปีีน่ปีปนที่ตายน่ะห้าปีโอหาปีได้พันไหนห้าปีันรถอนยุ่ยห้าปีอันนี้ได้สาอันนี้ซื้อยังสบายดีดูปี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 บอเนี่ยนะแมซื้อละแม่อนเลยกูาเอานุ่มๆเดเอเิเดพี่น้องนกวันรุนไอ้ยักษัดเกิดลูกน้าพี่น้องขวลูกศิย์แล้วพันไปมา ซอยปีกเป็ดเนาะพี่น้องซอยปีกเป็ดว้ละล้วก็ไปทอดบองเี่ยมาเออบองมันเดกินเดียร์มีดมั่งบอเขาแลวเพื่อนไอตุมน้ำมีเหมือนผ่นปีกเป็ดทอดมันบนนะโกโก้านุ่กัมีาแตวันโกโก้เื่อกินชาเียวกับมี มคนมาจัดอุบสอรหคบือ่าน่ถ้าหลัซุกครบเลยนจะเข้างานมันเกิดอาบน้ำเรียบร้อยได้พี่น้องเลยถ้าหละหัเนี้ยหัวหมูยนีจะนอนขั้นนี้แล้วสละกับชิลงเมื่อเอางูอาบน้ำึ้นมาใหมเนาะ ส่วส่วนลูกศีษยนะถอน้ำรังนะพี่น้องไก่ซิกายังถอดกินพี่น้องพี่เฟสฮาสซัมเลตมาเอือบนะพี่น้องหมอนน้ำมันสนี่ยลงค้างไว้แล้วนนี่เอามือจุ่มเอาอะไรบ้าเเอาเอามือจุ่มมังดูหอนแล้วบ่อลรสิสุกเขาเสียห้องตายกุ๊กวน่ะพลาดอะไรบ้าเอามือจุ่มเบื้ง ไม่ควรร้อนเมาแล้วแจ้งเมาแล้จอกเจดียวเมาแล้ว้จ้งแน่ม่ควับ่าต้องตาแม่ขวบประเซศ f ปวยทัวหยอนเด็กมวลในใจยูไส้กับมวลไดเอ้ยโอวาสาอ่ะปุ้งปุงอยาลีลาลายจันอเด็กน้อยบ่ได้กินปีกเปล่าปีกปใสลงไปเอาน้ำมันหอย มีเอฟซีท้ามามื่อนั <Visual> ้นนะโคยงัวคือย mm ่างน้ำมัอแสแหละมากินอันกระดูกงัวอันมันคือกระดูกงัวพี่น้องกระดูกขาวกระดูกแขงกระดูกเขากระดูกขาลา้วลงมาจะซึ้อตีนมาเนาะพี่น้องอันนั้นเอิญว่าโคยงัวูอ่ะ่น้องพี่น้องน้ำตาลตามพักเทียมน้ำเนาะน้ำตาลแป้งัวน้ำมันหอยก็ใส่เรียบร้อยใส่น้ำตาลแป้งนัวเฮ้ยน้ำตาลใส่ไลยเพิ่มค่วนเบาหวานแป้งนัวใส่ไลยเพิ่มมืนอันนั้น บเมนเพิ่มนะเห็ดให้ผมลนาเนลยพิ่มหัวละอาสไลด์นวลายสไลด์วานลายบวานขึ้นลายใส่เป็นนั่อ้าวพ่อละมั่งเฮ้ยโอ้ให้โเธอละมีดเยโทษนอ้เาะมาวแล้วเนาะเมือาแล้วหลังเย็บอแล้วมือห้าเป็นกันเอง ไซร์เลยผักเรียมขาดย่างเดียวพี่น้องขาดหัวสิงไข่บอร์ไซร์เบอร์ไซร์เวสิ่งใครนะมันแบบคือปีงนาะเอาไวปมันขี้หูขาดย่างเลยเกลือเนาะขาดปะเอาไปยังน้ำแก่ก้านไรไซร์ก้านไรไซร์อ่ะเฮ็ดแม่ขวดมั่วซุ้มสูตรมั่วสู้มอ่ะเด้อพี่น้องแอัันนน้มันอันนี้พี่ก็สิ่งใหม่ก้อนชุกมันคงเลยว่ะ ลองเด้อโตัวบวบบวบกดีนะยื่นหางเด้ระวังเอาเองแตกใช่ไอ้ตัวเองว่าได้ได้อุ๊โลงเลยอันลงจะละน้อยเฮ้ยมันเสียงอ่ะอ้าหนีเป็นยังงอพี่น้อง้ากันล่อไห่รู้ว่า ใส่ลงไปค้อมค้องยางหุ่นแห้งเลยด้อพี่น้องแน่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 ไม่คุ้ม่ะ้อเพลงดู ห้องเพลงดังๆก็เป็นห้องนิจใจเพลงอะไรเพลงเพียงคือเพลงห้องยังไ่ออกซ้ำม่แต่เต็นออกอันนี้เกิดมาโคตมวนนิจใจยื้ซสายกับเต้นได้มวนได้ไอ้จังหน่อยซุกนี่พี่น้องใกล้ซุกแล้วอีจังหน่อยก็มือได้วันเกิดเน่าแก่ตัวน้ำตาตั้งตรงไม่สว่างกันนะพี่น้อง

อีกเป็ดเฮาอถอดเรียบรอ้อยหน้าตากอะสิประมาณนี้เนาะนมาทางนี้กะถอดลูกศรรอเนาะพี่น้นองไนะ <laughs> ก่สิฮอดไก่สิฮอดเวลาเนาะพี่น้องถอดไปถอดมาจนคำจนมือจะไต่เดาไข่เนอะเด้อนี่ทางนี้ตดซุกหน่อยตอนนี้ยังไม่ทางตดซุกเนาะพี่น้องเอาพี่น้องกินเขาก้อนเป่าได้พี่น้องท้าหละเป่าเพราะว่า มูพันเด็ท่านเรมากครบเด้อพี่น้อง, <g ill ain> องกินเกากลอนเปล่าอ้าวท่านี่น,น่ะลูกซีนกะทอเดเรียบเร้าไอ้น้อพี่น้องมีแต่ว่าถาเปล่าเค้กเนื้อมูพันมากครบนี่มือในเล็กน้อยเด้อพี่น้องพี่นออ้นองได้เวลาเนาะออกมานี่ว้าเอาไปจักเป็นได้ได้เล็กเลข้าหน่อยกินกาอนเปล่าเคก้กเด้อ พี่น้องพี่น้องเจ้ด้วยเกาลาก่อนเอาหน้าพ kind of ี่น้องเป่าก่อนหน่อยก่อนเพราะว่ามายังบม่ครบหน้าพี่น้องมันสิเด้อระยนสุ้มมากก่อนนะยุ่งนอนน้าพี่น้องก็เลยเป่าก่อนหน่อยก่อนน้อยเสร็จก่อนเขาเสร็แล้วเสร็จสิก่อนน้อยมากก่อนย้ายในย่างหน้าพี่น้องนี่ตัวเอาแค่หนึ่งเด้อเด็กลายไป นี่มาจิมแคียวป้ะเฮ้ยมาจิมแคลปเลยนี่เออให้มันรวมกันอ่ามันกับกันมาสามาเลยพี่นอนเอ้ยยมอ้านั่งข้าวเพ่งข้อเพ่งแฮปปี้ปั์ กัวนอามีนห้าหกเจ็เก่อพี่น้องพีนอขวากหานการกินกาอยู่ฝาคุณเนาะกินก่อนเปาเค้กกมี่นาะพี่น้องเพราะว่าขาไล่ย่งแบบย่างคนหนึ่งสองนย่างบ่ามาพบแล้วก็เลยจงไว้ก่อนหนึ่งเนาะพี่น้องไว้เปาอีกนี่กินนะพี่น้อง โอเคนะพี่น้องไปนะขำแบบแสแลกอัลส์จบคลิปน่าจะน้อยแสแลกับลุงเมื่อแล้วน้ะพี่น้องไว้บอกกันใหม่คลิปนะอย่าลืมก็ไลค์ก็แชร์ก็ติดตามแสเลเดอบ๊ายบายสวัสดี